สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเผยคลิปนาทีพยาบาลสาวทำงานหนักจนล้มทั้งยืนชาวเน็ตแห่ชื่นชมพร้อมให้กำลังใจต้องบอกเลยว่าจากสถานการณ์โควิดที่กำลังระบาดรุนแรงขึ้นเรื่อยๆในประเทศทำให้ยอดผู้ติดเชื้อและเสียชีวิตก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆจนทำให้คุณหมอและพยาบาลต้องทำงานหนักจนมีคลิปวิดีโอที่แชร์ต่อกันในโลกออนไลน์เมื่อมีพยาบาลทำงานหนักจนล้มทั้งยืนโดยเมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคมทางเพจเจ๊ม้อย วี พลัส ได้โพสต์คลิปวิดีโอพร้อมทั้งระบุข้อความว่าขอเป็นกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์ด้วยแม้จะล้มทั้งยืนแต่ใจก็ไม่เคยถอยเพราะคือหน้าที่และการเสียสละน้องจิกปัตตานีหมดแรงจะต้านอีกแล้วแต่ใจเรายังสู้อยากให้ทุกคนปลอดภัยรอดพ้นจากโควิดด้วยเถิดสู้ๆนะน้องสู้จนสุดใจแล้วซึ่งหลังจากที่คลิปวิดีโอนี้ถูกเผยแพร่ออกไปในโลกออนไลน์ก็มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นพร้อมทั้งให้กำลังใจเป็นจำนวนมากขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณค่ะ